สวัสดีนะครับมิรักแฟนเพจนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่สนามอบจสตูลนะครับ วันนี้มาชมฟุตบอล รุ่นอายุไม่เกิน แปด ปีกับ เก้า ปีนะครับ วันนี้นะครับ อ่านะครับ อ่านะครับอบจสตูลนะครับ วันนี้ อ่าสนุกสนุกนะครับ รุ่นเด็กๆนะครับ
Qua đây lên muốn
เออ <laughs> ดูกองเชียร์นะครับ มาดูกองเชียร์ก่อน <laughs> สนุกสนุกกองเชียร์ <laughs> เอาละครับ ตอนนี้เป็นทีมสิทธิ์ดานันนะครับ กับทีมนาแก้วนะครับ ตอนนี้ก็สิทธิ์ดานันนำนำอยู่นะครับของบางนั้นนะครับนำนาแก้วอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ เป็นรอบแปดทีมนะฮะ ส่วนเอเมสตูลนะครับ ก็หลังจากนี้นะครับเอานะครับมาดูเกมในสนามตอนนี้ <laughs> อ๋อนะครับ นะ โอเคนะครับ